เจนนี่กำลังเปลี่ยนเกมการค้าออนไลน์ การรับประกันสินค้าปลอดภัยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับหรือเปล่า ในยุคที่การค้าออนไลน์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตุหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ เจนนี่ ได้สร้างปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่มีใครคาดคิดได้บนแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยการไลฟ์สดที่ดึงดูดลูกค้าจำนวนมหาศาลและสร้างยอดขายทะลุหลักร้อยล้านบาทในเวลาเพียงไม่กี่วันอย่างไรก็ตามความสำเร็จของเธอไม่ได้หยุดนิ่งที่นี่แต่เธอยังคงพัฒนาและรักษามาตรฐานสูงสุดให้กับลูกค้าของเธออยู่เสมอ และนี่คือจุดที่ทำให้เธอแตกต่างเจนนี่ได้ประกาศนโยบายใหม่ที่น่าสนใจซึ่งอาจจะเป็นจุดโต้แย้งในวงการค้าออนไลน์ด้วยการให้ทุกแบรนด์ที่ร่วมงานกับเธอเซ็นสัญญาก่อนขึ้นไลฟ์รับประกันว่าสินค้าทุกชิ้นไม่มีสารอันตรายใดๆฝ่าฝืนไปจะต้องเผชิญกับค่าปรับสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาท นโยบายนี้ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องความปลอดภัยของสินค้าเท่านั้นแต่เธอยังได้เตือนแบรนด์ต่างๆเกี่ยวกับการโฆษณาและการ overclaim ที่ไม่ถูกต้องซึ่งอาจจะนำไปสู่การปรับสิบล้านบาทและการไม่รับงานอีกต่อไป แต่ทำไมนโยบายนี้ถึงสำคัญ การรับประกันว่าสินค้าปลอดภัยและถูกต้องตามที่โฆษณาเป็นสิ่งที่ลูกค้าควรได้รับอยู่เสมอแต่ในวงการค้าออนไลน์ที่เต็มไปด้วยความแข่งขันกันที่เจนนี่กล้าที่จะตั้งมาตรฐานเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเธออย่างมากอย่างไรก็ตามก็มีคำถามที่น่าสนใจว่านโยบายนี้จะได้รับการยอมรับจากแบรนด์ต่างๆหรือไม่ หรือว่าจะมีแบรนด์บางแบรนด์ที่ไม่สามารถตอบสนองต่อมาตรฐานสูงเหล่านี้ได้หรือเปล่า และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาด เจนนี่ไม่ได้แค่กำหนดนโยบายเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเท่านั้น แต่เธอยังให้ความสำคัญกับการสร้างความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสในการทำธุรกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่วงการค้าออนไลน์ต้องการอย่างมากในปัจจุบันด้วยการที่เธอกล้าที่จะตั้งมาตรฐานสูงและรับผิดชอบต่อสินค้าที่เธอนำเสนอ เธอได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการค้าออนไลน์และกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ประกอบการอื่นๆที่ต้องการสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากลูกค้า คุณคิดยังไงกับนโยบายนี้ คุณเห็นด้วยกับเจนนี่ที่ตั้งมาตรฐานสูงเหล่านี้หรือไม่ หรือคุณคิดว่านี่อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับแบรนด์บางแบรนด์ มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ